เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ Naraka BladePoint ทุกคนนะครับในช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมกลับมางานยุ่งเหมือนเดิมอีกแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปออกมาเลยนะครับคลิปสอนอาวุธที่เพิ่งทำไปก็เพิ่งจะออกไป2ตอนเองนะครับผมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะทำต่อแน่นอนนะครับ งั้นตอนนี้เรามาพูดถึงอะไรที่ผมอยากจะทำตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับแหล่งฟาร์มนะครับซึ่งในคลิปแรกเนี่ยผมจะทำเกี่ยวกับ Holoroth ละกันนะครับก็คือเป็น เมืองใหม่นะครับเมืองที่2คือจุดฟาร์มที่ผมกำลังจะโชว์ให้ดูนะครับผมก็จะเป็นจุดฟาร์มที่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไปเนี่ยจะมีกองทองให้เปิดแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะครับยิ่งถ้าหากว่าโซนตรงนี้เป็นโซน high loot นะครับผมจะทำให้กองทองมันยิ่งเยอะยิ่งกว่าเดิมด้วยนะครับซึ่งแต่ละจุดที่ผมจะโชว์ให้ดูนะครับผมก็มาจากประสบการณ์การเล่นของผมเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ครบทุกจุดนะครับแต่ว่าจุดพวกเนี้ยที่ผม โชว์ให้ดูนะครับผมก็แบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าหากว่าไปก็จะเจอกองทองแน่นอนนะครับผมไม่มากก็น้อยโอเคมาเริ่มต้นกันที่แรกเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ City of ถังนะครับผมอยู่บริเวณขวาล่างนะครับผม City of ถังนะครับตรงนี้จะมีจุดเกิดอยู่2ที่นะครับผมก็คือจุดเกิดตรงกลางที่อยู่ใกล้กับตรงดอกบัวนะครับผมตรงจุดเกิดตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเกิดที่ player มักจะมาลุมเกิดกันเสมอนะครับเพราะว่ามันมีของให้ค่อนข้างเยอะนะครับผมโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็น high loot เนี่ยตรงนี้มันแทบจะมีกองทองกองกันแบบบานเลยนั่นเองนะครับแต่ต้องระวังด้วยนะครับผมถ้าหากว่าเกิดตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้สู้กับศัตรูโดยที่คุณยังไม่มีอาวุธสักชิ้นเลยนั่นเองนะครับต้องระวังด้วยนะครับ ถัดออกมา ใกล้ๆกันนะครับผมบริเวณขวาของ City of ถังนะครับตรงนี้จะมี เป็นเหมือนบ้านนะครับผมหลายๆชั้นหน่อยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีกองทองเกิดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมสามารถที่จะไปแวะเปิดได้เลย ต่อมาพูดถึงเมแท็บกันบ้างนะครับผมเมแท็บจะเป็นเมืองที่อยู่บริเวณซ้ายล่างนะครับ เมแท็บจะมี2โซนใหญ่ๆนะครับผมที่จะมีของเยอะมากตรงจุดที่ผมแนะนำก็คือโซนด้านบนนะครับผมกลางๆด้านบนตามแผนที่เลยนะครับตรงนี้จะมีกองทองอยู่เยอะมากๆเลยนะครับผมมีทั้งกอง สีฟ้าสีทองสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับผมถ้าหากว่ามาเกิดตรงนี้เนี่ยก็คือเดินฟาร์มได้เกาะม่วงเกาะทองตั้งแต่ต้นเกมไปเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับผมตรงบริเวณเมแท็บนะครับก็ มาบริเวณด้านล่างนะครับให้คุณผู้ชม โดดลงมาบริเวณด้านล่างนะครับผมมันจะมีเหมือนเป็นแบบเรียกว่าอะไรเดียเป็นหลุมหรือว่าทางลงข้างล่างนะครับผมตรงนี้ก็จะมีของให้เก็บระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเลือกเกิดตรงนี้ก็มีกองทองให้เก็บเยอะอยู่เหมือนกันครับ สำหรับที่ต่อมานะครับผมจะเป็นตรงช่วงใจกลาง map เลยนะครับ ถัดลงมาจาก Palm Castle นะครับผมก็จะมีบริเวณที่มันมีป้อมปืน 2 ปืนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีของให้ระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ ก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเกิดตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่งกว้าง แล้วก็มีป้อมปืน 2 อันอาจจะโดนยิงตายได้นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะแก้ปริศนา แล้วก็ได้รับเกราะแดงแล้วก็อาวุธทองแต่เริ่มเกมเลยนะครับ แต่ว่าพูดตามตรงว่าผมลืมไปแล้วนะครับ <laughs> ไว้มีเวลาเดี๋ยวจะมาทำคลิปอธิบายกันนะครับผม ก็ถ้าหากว่าเกิดบริเวณนี้เนี่ยมันก็จะมีของให้เยอะพอสมควรเลยครับผม สำหรับจุดฟาร์มต่อมานะครับผมก็บริเวณ Palm Castle นะครับจะมีจุดฟาร์มหลักๆอยู่ 2 ที่นะครับผมเรียกว่าข้างบนกับข้างล่างแล้วกันนะครับถ้าหากว่าเกิดข้างล่างเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับตรงดอกบัวแล้วก็ระฆังนะครับ ตรงนี้จะมีของให้เก็บเยอะมากนะครับผมเป็นจุดที่คนลุมกันเกิดเยอะที่สุดจุดหนึ่งในเกมนะครับผมก็คือของเยอะจริงๆนะครับ ถ้าหากว่าเกิดตรงนี้ก็ ระวังด้วยนะครับผมโดน <laughs> ได้สู้ตั้งแต่เริ่มแน่นอนนะครับ ถัดมาอีกหน่อยนะครับผมด้านบริเวณด้านบนของ Palm Castle นะครับก็จะมี จุดฟาร์มที่ดีเหมือนกันนะครับผมตรงนี้จะมีกองทองค่อนข้างเยอะนะครับผมบริเวณตรงถ้ำตรงนี้นะครับ สำหรับจุดฟาร์มต่อมานะครับผมอันนี้ก็ มันไม่ค่อยมีของเยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เป็นจุดที่ผมมักจะแวะมาบ่อยๆนะครับก็คือจะอยู่บริเวณซ้ายบนของ Palm Castle นะครับผมมันจะเป็นเหมือนกับ เรียกว่าอะไรดี เป็นกำแพงแล้วก็ มีเหมือนแบบ เป็น รูปปั้นไหมหรือสัญลักษณ์อะไรที่อยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีกองทองอยู่ทุกครั้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีเยอะน้อยขึ้นอยู่กับโชคนะครับก็ลองมาดูแล้วกันนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเก็บของได้ระดับหนึ่งเลยนั่นเอง จุดต่อมานะครับผมจะใกล้ๆกับเมแท็บนะครับผมซ้ายล่างซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นบริเวณที่มีกับดักหมุนไปหมุนมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย การเก็บของเราต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าของมันจะวางไว้ตรงกับดักนะครับก็มีโอกาสที่เวลาเราเก็บของเนี่ยมันอาจจะไปโดนกับดักได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีของอะไรเยอะมากนะครับแต่ไงก็สามารถแวะไปดูได้นะครับผมตรงกับดักซ้ายล่างนะครับ สำหรับจุดต่อมานะครับผมเราจะมาดูหมู่บ้านขวาบนกันนะครับผมหมู่บ้านขวาบนเนี่ย จะมีถ้ำอยู่ข้างๆน้ำตกนะครับผมซึ่งถ้าหากมาบริเวณนี้เนี่ยจะมีของให้ฟาร์มเยอะมากนะครับและถ้าหากว่ารอบไหนเป็น high loot ด้วยนะครับผมในบริเวณนี้เนี่ยจะมีของแบบเยอะเลยนะครับผมก็คือแบบแป๊บเดียวได้เกราะม่วงอาวุธม่วงกันแล้วนะครับบริเวณขวาบนนะครับผมก็แวะไปดูกันนะครับ ในหมู่บ้านเดียวกันครับผมบริเวณตรงจุดเกิดนะครับตรงดอกบัวนะครับซ้ายล่างเนี่ย ตรงนี้ถ้าหากว่าเป็น high loot นะครับผมจะมีของอยู่ตรงนี้เยอะมากๆนะครับผมก็คืออย่าลืมมาแวะดูกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นดอกบัวนะครับผมมักจะมี player ตายแล้วก็เกิดใหม่กันตรงนี้เยอะนะครับไงก็ระวังการต่อสู้ด้วยนั่นเองนะครับ <laughs> สำหรับโซนต่อมานะครับผมจะเป็นด้านซ้ายบนนะครับด้านซ้ายบนตรง ยูชานรุนนะครับผม จะมี warp อันหนึ่งนะครับที่จะ warp เข้าไปสู่ห้องที่เก็บของได้นั่นเองนะครับซึ่งในห้องนี้เนี่ยจะมีกองทองแล้วก็ มีของระดับหนึ่งนะครับนอกเหนือจากนี้จะมี ตัวหิ่งห้อยด้วยนะครับถ้าหากว่าเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราได้ ulti มาไวขึ้นหรือคุณผู้ชมสามารถที่จะมาชาร์จ ulti กับแท่งชาร์จ ulti ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เป็นที่เริ่มต้นที่ดีมากเลยนั่นเองนะครับ สำหรับที่สุดท้ายที่จะพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณขวาล่างนะครับผม ก็ใกล้ๆกับตรง City of ถังนะครับผมจะมีหอคอยนะครับซึ่งถ้าหากว่าขึ้นมาบนหอคอยเนี่ยมันจะมีกองทองให้เปิดอยู่ตลอดเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับของ Holoroth นะครับจริงๆมันมีที่อื่นอีกแต่ว่าผมไม่ได้บันทึกมาหรือว่าผมอาจจะนึกไม่ออกนะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ให้เพื่อนๆมาช่วยแชร์กันแล้วกันนะครับว่ามีจุดไหนที่ น่าฟาร์มน่าสนใจนะครับผมก็มาพูดคุยกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคอีกอย่างหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือพวกตามดอกบัวนะครับผมตามจุดเกิดแบบ ตามดอกบัวเนี่ยมักจะมีของแบบ starter pack ให้นะครับก็คือมีกองทองมีกองเขียวอะไรให้ระดับหนึ่งนั่นเองนะครับลองไปดูพวกตามดอกบัวก็ได้นะครับจะมีของให้ ระดับหนึ่งเลยนั่นเอง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าหากว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ